สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูอ๊อฟนะคะ กลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 ค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยมากับแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยเล่ม 2 นะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเปิดมาที่หน้า 50 เลยค่ะ วันนี้สระที่เราจะผสมกันคือสระเอานะคะ ผสมพยัญชนะและสระจากใบไม้แล้วเขียนลงในผลไม้แล้วค่อยอ่านออกเสียงกันค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมว่าฝั่งนี้นะคะจะเป็น พยัญชนะเนาะนี่ฝั่งสีแดงนี้เป็นพยัญชนะเนาะ อันนี้ครูระบายให้เห็นเฉยๆนะ และฝั่งนี้เป็นสระใช่ไหมคะ เวลานักเรียนเห็นลอลิงกับสระเอาเงี้ย นักเรียนก็จะเอามารวมกันได้ว่า ลอ เอา เรา ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ สอ เอา เสา อันนี้ครูพาอ่านเฉยๆนะ ครูจะไม่เขียนให้แล้วนะ ดอ เอา เดา ทอ เอา เทา มอ เอา เมา รอ เอา เรา อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ นักเรียนเขียนให้สวยเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ระบายสีเฉพาะตรงใบก็ได้นะคะ ให้มันดูสวยงามขึ้นมา ในหน้าที่ 51 วันนี้ทำกัน 2 หน้าพอนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เพราะว่าสระเออเราเครียดมันมาเยอะแล้ว มาเจอสระเอาก็ต้องผ่อนคลายกันบ้าง เขาบอกว่านำสระกับพยัญชนะมาผสมให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วเขียนในช่องว่างและอ่านทุกคำ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เราเขาให้มาเนี่ย เขาก็จะให้มาทั้งหมดกี่พยัญชนะกี่ตัวนักเรียนดูนะ ดูตามครูนะ 1 2 3 4 5 6 7มี 7 ข้อครบตรงกันเลยนะคะ แต่พยัญชนะเขาให้มาเขาให้พยัญชนะมา 7 แต่สระเขาให้มาสระอา สระไอไม้มาลาย สระอี สระอู สระอำ สระโอ และสระเอา ทีนี้นักเรียนลองเอา กอากามีความหมาย กอ ไอไก่มีความหมายไหมไม่มีเราก็ไม่ต้องเอากออีกีมีความหมายไหมไม่มี กออูกู้ได้คำนี้ได้กออัมกำได้กอโอโกไม่มีความหมาย กอเอาเก่าเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าให้หาคำที่มีความหมายทีนี้มาดูไปพร้อมๆกับคุณครูออฟเลยตัวต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเด็กๆบอกให้คุณครูออฟเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีปากกานิดนึงเนาะเด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ นักเรียนดูซิว่าตัวนี้ตัวอะไรพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะดอเด็กใช่ไหมดออาดามีความหมายไหมดอไอไดมีความหมายไหมดออีดีนักเรียนเริ่มจากคำว่าดออีดีก่อนเนาะดออีดีมีความหมายนะคะ ดออีดี ดออูดูมีความหมายอยู่แล้ว ดออูดู ดออำดำแน่นอนมีความหมายนะคะ ดออำดำ ดอโอโด มีความหมายไหมไม่มีเนาะดอเอาเดา มีความหมายนักเรียนก็ดอเอาเดาก็จะเป็นดีดูดำเดาพอนะต่อไปตัวต่อไปตัวนี้ตัวอะไรพยัญชนะสอเสือ สออาสา มีไหมความหมาย สอไอใส มีนะสอไอใสนะแสดงเหมือนใส่ไม้อย่างเงี้ยป่ะใส่ไม้สออีสีมีความหมายแน่นอนสออีสีสออูสูไม่มีความหมายเนาะสออำสำไม่มีความหมายสอโอโส มีไหม ไม่มีนะถ้าอยู่ตัวเดียวมันจะไม่มีความหมายเนาะก็จะเป็นสอเอาเสาอันนี้จะได้แค่3คำนะ ลองดูนะ ต่อไปข้อที่4ตัวต่อไปคือตัวขอไข่ ขออาขา มีความหมายไหมจ๊ะที่รักมีแน่นอนเนาะ ขออาขา ขอไอไข่ก็ไขประตูเงี้ยนะ ได้อยู่ ขออีขี ไม่มีนะขออูขูไม่มีความหมายอ้าวขออำขำมีความหมายไหมคะมีนะขำไงหัวเราะไงเนาะขอโอโข อยู่ตัวเดียวไม่มีความหมาย ขอเอาเขาอย่างนี้ เอาละได้4ตัวนะคะ ต่อไปเลยค่ะต่อไปพอ พานพอพานพออาพามีความหมายไหมลูกมีครูพานักเรียนไปเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พออาพาพอไอไพ มีไหมไม่มีพออีพีมีความหมายไหมไม่มีพออูภู มีไหมลูก พออัมพัม พอโอโพ โพได้โพได้ พอโอโพ พอเอาเผาเนี่ยไม่มีความหมายก็จะได้แค่2คำนะคะต่อไปค่ะรอเรือ รอเรือเรียนดูนะ รออารา รออาราก็อย่างเช่นเชื้อราได้อยู่รออารา รอไอไร ได้อยู่แปลไรที่เป็นตัวที่มันอยู่ไรไก่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นรออีรี มีความหมายไหม ไม่มีนะ ถ้าอยู่ตัวเดียวรออูรูมีความหมาย รออำรำเรียนกำลังรำอยู่ รอโอโรคำเดียวไม่มีความหมายนะคะรอเอาเราโอ้ รอเรือนี้ได้หลายคำเลยนะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรลูกบอกคุณครูสิ ตัวนี้ยอยักษ์ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยออายา มีความหมายไหมลูก ยออายา มี ยออายา ยอไอใย ใยนี้จะไม่ได้นะ ใยจะใช้กับไม้ม้วนนะลูกเนาะ ใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ย เยื่อใย ยออียี ยีอ่ะ ยีหัวได้เนาะ ยออียีอ่ะหมาบ้านครู <laughs> เห่าแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ยออูยูไม่มีความหมายเอายออำยำมีความหมายไหมคะ ยออำยำอันนี้ครูขยับมานิดนึงเนาะเพราะว่าสระอำมันจะเขียนไม่ได้ ยออำยำยอโอโย โยอยู่ตัวเดียวไม่มีความหมายนะ ยอเอาเยาก็ไม่มีความหมายก็จะได้คำโดยประมาณนี้ นักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านเนาะกา กู กำ เกา อันนี้ก็ดี ดู ดำ เดา ใส สี เสา ขา ไข ขำ เขา พา โพ รา ไร รู รำ เรา ยา ยี ยำ ก็เลือกใส่นะคะสระ นะคะกับพยัญชนะในคำที่มัน อ่านแล้วมีความหมายเท่านั้นเนาะวันนี้ทำแค่2หน้านะคะในสระเอานะคะบทที่5แล้วนะคะสระเอา2หน้าหน้า50และ51เท่านั้นนะคะก็ฝากไว้เหมือนในทุกๆวันนะคะอ่านทุกวันเขียนทุกวันเก่งแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ